เอาอย่างนี้ดีกว่าเล่นหุ้นไหม
ไม่ได้เล่นอ่ะ
เล่นหุ้นบ้างไหม
ไม่เลย
ท่านผู้ชมฮะณวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการแนะนำเราเชื่อว่าการเล่นหุ้นเนี่ยเราสังเกตคนรอบๆตัวเรา
ค่ะ
วันนี้เด็กม.5 ม.6 ก็เล่นหุ้นกันแล้ว
เล่นแล้วเนาะ
อ่าใช่
เด็กม.5 ม.6 ก็เล่นหุ้น เด็กมหาลัยก็เล่นหุ้น
อืม
ฮะ
โดยส่วนตัววันนี้เงินติดหุ้นไปเงินเก็บไม่เหลือแล้วปีนี้
อ่า
เออ
เพราะอยู่กับหุ้นหมด แต่วันนี้ฮะหลายๆคำถามที่เราอยากจะถามคนคนนี้เราเคยได้ยินอาจารย์จิรัฏฐ์ถ้าคนในบรรดาคนเล่นหุ้นเนี่ยจะได้ยินเขาว่าคุณจิรัฏฐ์ ชีวิตของเขาคนนี้นะฮะจากชาวนาฮะ
ฮะ
เออ
จากชาวนามาเล่นหุ้นจนเป็นเศรษฐี
โอ้ยตาย
โอ้โหสุดยอดจากชาวนา
จากชาวนาจริงๆเดี๋ยว
ตอนนี้
ตอนนี้คือก็
เป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ
รวยอะ
ในวงการหุ้นรู้จักหมด
รู้จักหมด
โอเค
ชีวิตเขาจะเป็นไงช่วงหน้าติดตามให้ดีๆกับแฉแต่เช้าใครที่ยังติดดอยอยู่ติดตามให้ดีๆฮะ
สักครู่ครับ
แฉแต่เช้า
เอาล่ะนะฮะในเบรกนี้กลับมาบอกคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วเราจะมาเปิดนะครับความสำเร็จ อาจารย์จิรัฏฐ์ครับจากลูกชาวนาตอนนี้สู่เซียนหุ้นเงินล้านระดับประเทศขอต้อนรับสู่แฉแต่เช้าขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์จิรัฏฐ์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์จิรัฏฐ์ครับผม
สวัสดีอาจารย์
ครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ะ
ฮะเราไปเรียกเขาอาจารย์
ฮะ
เออ
อายุเท่าไหร่นะ
อายุ33ครับ
33 ปีเท่าปุโกะเท่าปุโกะ
33 เอง
ครับผม
พี่หนูเพิ่ง29ค่ะ
แอปกันเข้าไป ครับผมตรงนี้
จริง
จริงๆเหรอ
จริงจริง
พี่มดดำสำลักเลยนะฮะ
สำลัก29ของปุโกะท่านผู้ชมฮะเด็กขอใช้คำว่าจากเด็กลูกชาวนา
ครับ
ลูกชาวนาจริงๆเลย
ลูกชาวนาจริงๆครับ
ทำนาเลยใช่ไหมคะ
เป็นคนจังหวัด
สกลนครครับ
พื้นเพเป็นคนจังหวัดสกลนคร
พื้นเพเป็นคนสกลใช่ครับ
ที่บ้านทำเกษตรกรรม
ใช่ครับ
หรือทำ
ก็ที่บ้านเนี่ยจะเป็นต้องบอกว่าสมัยเด็กเนี่ยทำนาทำไร่ทำสวน
ฮะ
นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำทุกอย่างครับ
นี่ไงภาพมดดำ
ปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ยด้วยเหรอคะ
เกษตรกร ก็ จะเป็นเน้นพวกทำนามากกว่าครับผมเพราะว่าที่อีสานจะดินจะ
อ๋อ
ให้แรงนิดนึง
สะดวกใช่จะแล้งนิดนึงจะเหมาะกับการทำนาใช่
จะเหมาะสำหรับการทำนา โอเค
เพราะฉะนั้นคุณก็อยู่กับชีวิตเกษตรกรมาตลอด
ใช่ครับ
ชีวิตที่บ้านพอมีฐานะหรือ
ก็เป็นไม่ได้แบบลำบากถึงกับไม่มีตังค์กินข้าวนะครับแต่ว่าที่บ้านคือคุณแม่เป็นชาวนา
ฮะ
แล้วก็ สมัยเด็กเนี่ยคุณแม่จะปลูกฝังให้เราขยัน
ครับ
แล้วก็ทำนาคือทำทุกอย่างช่วยคุณแม่ตั้งแต่เด็กครับแล้วก็พอ
ฮะ
ไถนาคุณก็ต้องทำเก็บเกี่ยวคุณก็ต้องทำ
ทำเป็นครับ ทำเป็นครับใช่ต้องทำครับต้องทำเคยไถตั้งแต่สมัยยังใช้ควายอยู่เลยครับแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็มาเป็นรถไถนา เดินตามอย่างเงี้ยฮะใช่
เออ โอเค
ซึ่งก็ผ่านมาหมด
ตั้งแต่สมัยนั้นเลย
ผ่านมาหมดครับ
คุณทำนาอย่างนั้นอยู่นานแค่ไหน
สมัยตั้งแต่สมัยเด็กๆประถมเลยแล้วก็จนถึงเรียนมปลายก็ยังช่วยคุณแม่ทำอยู่
ก็ยังต้องช่วยที่บ้านมีเยอะไหมครับเป็นกี่ไร่ฮะ
ใช่ จริงๆ10กว่าไร่เองครับที่บ้านแล้ว
10 กว่าไร่
10 กว่า
ก็
อันนี้คือทำทานเองหรือว่าทำขายด้วย
ไร่
พอเหลือทานแล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ยครับ
เอาไปกัน
โอเค
คือเขาจะไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเหมือนนักธุรกิจ
ใช่
ถูก
คือสมมติชาวบ้านตัวเองเนี่ยเท่าที่เองไปรู้จักมาเนี่ยคือเขาเต็มที่เนี่ย10 ไร่เนี่ยเขาถือว่าเก่งแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาใช้แรงงานในครอบครัวหรือเศรษฐกิจที่แบบว่า
ทำเอง
ทำเองใช่ฮะ
วิถีพอเพียง ถ้าเหลือจากที่จะกินทั้งปีเขาถึงจะแบ่งไปขาย
อ่า อ๋อ
อื
เขาไม่ได้แบบโอ้โหมีเป็นพันๆร้อยๆไร่แล้วปลูกข้าวอย่างนั้นไม่ใช่
ม
อ่า
อันนั้นคุณอยู่กับวิถีนั้นมาตลอด
ใช่ครับ
จนชีวิตเปลี่ยนการเข้าสู่จากสกลนครเข้าสู่กรุงเทพมันเปลี่ยนตอนอายุเท่าไหร่
คือตอนพอผมคือตอนสมัยเด็กเนี่ยด้วยความที่คุณแม่บอกว่าเฮ้ยเราต้องตั้งใจเรียนขยัน
ฮะ
ก็ผมก็ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าชีวิตสมัยเด็กเนี่ยด้วยความที่เราลำบากมาก่อน
ครับ
ค่ะ
เราก็อยากให้แบบ ที่บ้านเรา
ครอบครัว
อ่า
สบาย
สบาย
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นเราจะทำยังไงก็ตั้งใจเรียนก่อนตอนนั้นนะครับ
อืม
เราสมัยเด็กก็จะได้ยินว่าคนรวยเล่นหุ้น
อ่า
อืม
คือมันเริ่มมีไอเดียมาตั้งแต่เด็กว่าเอ้ยคนรวยเล่นหุ้นหุ้นมันคืออะไร
เออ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 
อ่า
เราก็ อันนี้แหละมันน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
อ่า
หรือว่าช่วยให้ที่บ้านเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเริ่มสนใจคำว่าหุ้นเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับ
ตั้งแต่ชั้น
ตั้งแต่ เรียกได้ว่าเริ่มขึ้นมต้นอย่างเงี้ยฮะก็เริ่มได้ยินคำนี้แล้ว
อืม
นะครับแต่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะก็ฟังจากทีวีอะไรพวกนี้
โอ้โห
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เราจะได้ยินเขาว่าเมื่อก่อนเขาว่าหุ้นมันอาจจะไกลตัวสำหรับ
ใช่
คนเราจะ
จริงๆรู้สึกไกลตัวมากครับสมัยนั้นเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยห่างไกลนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็พอหลังจากนั้นก็ตั้งใจเรียนมาเรื่อยๆครับ
ฮะ
ครับ
ก็เรียนปกติ
อืม
มต้นมปลาย
อืม
นะครับแล้วพอเริ่มจริงๆเนี่ยเริ่มตอนที่เข้ามหาลัยเพราะตอนนั้นเราย้ายเข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้ว
ตอนนั้นเรียนมหาลัย
ใช่ครับ
ที่เรียนมหาลัยอะไร
เรียนพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
ครับผม
ได้
คือเข้ามาเรียนในกรุงเทพ
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงม.6 เนี่ยเรียนที่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดครับก็คือ
เรียนที่สกล
สกลนครครับ
แล้วก็มาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
มหาลัยที่กรุงเทพเพราะว่า
ก็เลยเริ่มสนใจหุ้นมาตั้งแต่นั้น
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
มันเหมือนใกล้เข้ามาใน center มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะก็
อ่านะฮะ
เริ่มศึกษานะครับเพราะว่า
อืม
เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช่สำหรับเรานะครับพอเราเริ่มศึกษาเราก็ชอบ
อะไรคือความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยแหละมันคือตัวเรา
เออ
ผมรู้สึกว่าพอเราเริ่มศึกษาตรงเนี้ยประวัติจากคนที่ประสบความสำเร็จมันมี
ฮะ
อ๋อใช่
เราก็เลยนี่แหละคือน่าจะเป็น
อืม
role model ของเราน่าจะเป็นแบบเหมือนตัวอย่าง reference ให้เรา
อืม reference อืมฮึ
ไปได้นะครับ
นะครับผมแล้วช่วงตอนอยู่มัธยมต้นนี่เริ่มศึกษาหรือยัง
ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เรายังเป็นเด็กต่างจังหวัด
ค่ะ
อ่า
หนังสือหนังหาอะไรการเข้าถึงเนี่ยมันไม่มี
โอเค
อืม
เราก็อาศัยฟังไปเรื่อยๆแต่ว่าโดยเนื้อหารายละเอียดยังไม่รู้เรื่องนะครับตอนนั้น
อ่า
การศึกษาเขาแปลกฮะการศึกษาคุณบอกคุณบางคนบอกว่าจะต้องไปดูเศรษฐศาสตร์ไปดูตัวเลขไม่ใช่
ไม่ครับ
คุณอ่านจากชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ
ก่อนครับใช่คือเรา
คุณจำได้ไหมว่าคุณศึกษากับชีวิตของใครคนแรก
จริงๆถ้าบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นดรนิเวศนะครับก็
ดร. นิเวศ
ดรนิเวศจะเป็นแนว VI บ้านเราเลยแต่ว่าพอผมเริ่มศึกษาไปก็จะเป็นพวกวอร์เรนบัฟเฟตของต่างประเทศ
ฮะ อืมก็เลยเป็นอ๋อใช่
ใช่ครับก็ยึดเขานี่แหละเป็นเหมือน role model ของเราเป็นแบบเหมือนไอดอลของเราเลยนะครับเราต้อง
เออ
ไปตามนั้นให้ได้
ไปตามไอดอลของเราให้ได้
ใช่
แล้วตอนที่เล่นหุ้นครั้งแรกมันต้องมีรายจ่ายต้องมีเงินนะ support ตัวเองเอาเงินมาจากตรงไหนคะ
ใช่ ครับ คือจริงๆตัวนี้เนี่ยต้องเริ่มว่าถ้าจะเริ่มลงทุนต้องเก็บออมก่อน
อืม
เออ
อ่า
เป็นบันไดขั้นแรก
เก็บ
ครับ
นะครับผมก็เก็บออมจากการพอเริ่มเราจบมหาลัยเนี่ยเราก็เริ่มเก็บเงิน
ออมจากตรงไหนคะ อืม
อืม
ค่ะ
ให้ได้สักก้อนหนึ่งเพราะอย่างน้อยๆต้องมีเงินก้อน
อ่า
อืม
เอามาลงทุน
อ่าฮะ
คำว่าเงินก้อนของคุณนี่ต้องเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นเริ่มต้นแค่หลัก 3-4 หมื่นแค่นั้นเอง
34,000
เริ่มต้นจาก3-4 หมื่น
ใช่ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
3-4 หมื่นก็เยอะนะ
คือ ตอนมหาลัยก็ทำงาน เหมือนทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเก็บเงินเพราะว่าที่บ้านก็ส่งมาเพื่อให้เราเรียนแค่นั้นเองไม่ได้มีเงินเหลือไปเที่ยวแบบ
อ๋อเราทำงานเก็บเงิน
เพื่อนๆ
ทำงาน
เอา
ใช่
อะไรบ้างตอนนั้น
ก็หลายอย่างครับที่แบบมีจ้างมีเขียนโปรแกรมมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้เก็บรายได้
ทุกวิถีทางที่จะหาเงินมาเ
ทุกวิถีทาง
อืม
พื่อจะเป็นต้นทุนในการเล่นหุ้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เงินก้อนแรกที่ลงโอเคละ เราจะเล่นหุ้นละ คุณเริ่มศึกษาจากอะไรก่อน
คือจริงๆความรู้เนี่ยสำคัญเลยอย่างแรกๆผมก็ศึกษาพวกศัพท์ต่างๆ
อืม
ค่ะ
เพื่อให้เข้าใจว่าเอ้ยเขาพูดถึงตรงเนี้ยหมายถึงอะไรแล้วเราจะได้ไปเจาะตรงนั้นได้นะครับ
หมายถึงอะไร อ่า ครับผม
จริงบางทีเราดูข่าวเรามีข่าววิเคราะห์หุ้นฮะทุกช่อง
ก็จะเริ่มจากตรงนี้ นะฮะ
อ่า
แต่เราบางทีเนี่ยเราไม่เข้าใจกับคำศัพท์ที่เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้แปลว่าอะไรอันนี้หุ้นนี้แปลว่าอะไรตรงนี้คุณ
ฟังไม่เข้าใจ
ใช่
บอกเราจะต้องเริ่มศึกษาจากคำศัพท์เหล่านั้นก่อนเลย
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเข้าใจในตัว หุ้นในแต่ละหุ้น
ใช่ครับพอเริ่มจากตรงนั้นเราก็
ครับผม
เริ่มขยายนะครับความรู้ของเรา
อืม
ค่ะ
อ่า
พอฟังเรื่อยๆอ่านเรื่อยๆมันจะเข้าใจเองนะครับมันจะเก็ตเอง
มันจะเก็ตไปเอง มันจะอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติครับใช่
อ๋อแล้วตอนที่ก่อนเล่นหุ้นนี่ไปปรึกษาใครมาก่อนไหมฮะ
จริงๆผมเริ่มด้วยตัวเองนะฮะอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาเองล้วนๆเลยนะครับ
ล้วนๆเลย อ๋อ
แล้วเก็บเงินมาเพื่อจะไปเล่นหุ้นเป็นการลงทุนครั้งแรกไม่กลัวว่ามันจะเจ๊งเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าเหมือนเราแบบตั้งใจแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราทำสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยผมไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย อ๋
ใช่ถึง
อืม
อ
แม้เราจะขาดทุนแรกๆผมขาดทุนนะฮะเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะศึกษาได้ไม่เยอะแต่
อ่า
ค่ะ
ว่าพอเราเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะขยายเองนะครับ
จะบอกว่าเรามีความมั่นใจค่อนข้างสูงหลังจากที่เราศึกษามาพอสมควรแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะแบบจะเจ๊งจะอะไร
ใช่ครับ ครับ
อืม
โอ้อ่านหนังสือแล้วมั่นใจนะ
ใช่เออแปลกเนอะของวิธีการของคุณจิรัฏฐ์แปลกมาก
อืม
ไม่แล้วแต่คนอ่ะบางคนถ้าสมมติมันเต็มที่กับมันอ่ะ
ครับ
อ่า
อย่างตัวเองอ่ะ เอาตัวเองเลยนะ
ค่ะ
มีเงินล้านแรกในชีวิตอ่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็จากหุ้นนะ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
คือแล้วมดดำเล่น
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
แต่เพื่อนเป็นคนให้
ได้ไง มีเพื่อนแนะนำ
คุณโอ๊คพานทองแท้เนี่ยแหละให้
อ่ามีเพื่อนแนะนำให้เล่นนะครับคุณจิรัฏฐ์ที่บ้านรู้ไหมครับว่าจะเล่นหุ้นแบบนี้เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะ
นั่นแหละ
จริงๆเริ่มแรกเลยเนี่ยที่บ้านไม่ support ครับไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุนเลย
แล้วเขารู้ไหมคะ
เพราะเขามองว่ามันเป็นการพนัน
อ่า
อ๋อ
ผมก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วการเล่นหุ้นมันเหมือนทำธุรกิจนะฮะมันเหมือนเราลงทุน
ครับ อืม
อืม
กับธุรกิจจริงๆ
ฮะ
อ่า
นะครับก็ผมก็ค่อยๆอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจเขาก็ตอนหลังเริ่มรับ
อ่า
เปิดใจเปิดใจ
ได้แล้วเปิดใจ
เปิดใจ
จาก 30,000 บาทเราต้องยอมรับแรกๆคุณขาดทุนอยู่นานแค่ไหนฮะ
ครับ ก็สักพักใหญ่เลยประมาณเกือบจริงๆ6 เดือน
6 เดือนแรก
โอ้โห
30,000 มันไม่หมดไปเหรอ
คือ ก็ขาดทุนไปเยอะเหมือนกันแล้วเราก็พยายามศึกษาหาแนวทางที่เหมาะ
ฮะ
ค่ะ
กับเรานะครับแล้วเราก็เก็บเงินอีกรอบหนึ่งไม่ผมไม่ท้อนะคือเก็บเงิน
ค่ะ
อ่า
มาอีกก้อนหนึ่ง
คือเก็บเงินอีกมันหมดแล้วก็เก็บอีก
ใช่ เก็บอีก
โอ้โหความพยายามมาก
ก็คือเก็บได้อีกประมาณสักพักหนึ่งครับก็ปี2ปีเพื่อ
เล่นต่อ
กลับมาเล่น
เราเล่นต่อกลับมาเล่นต่อ
โอ้โหใจ
อ๋อ
คือ
สู้มาก
สุดยอด
ระหว่างนั้นเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีเงินอีกก้อนหนึ่ง
อ่า
ตอนนั้นเริ่มไปอีก300,000
จาก 30,000 เล่นเป็น
จาก 30,000เป็น
เก็บ
300,000
เราก็เก็บ
300,000
300,000
มา300,000แล้วก็เอาไปลงอีกด้วยความที่จังหวะของตลาดหุ้นมันบูมนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็พอร์ตก็โตขึ้นมา
จาก 300,000
อ๋อ
จริงๆ
ภายในระยะเวลา3 เดือนเป็นเงิน คุณมี
ก็คือประมาณเกือบเกินปีเนี่ยเราก็ได้เกิน 100% แล้วนะครับคือพอร์ตมันจะโตขึ้นมา
600,000
ใช่ฮะ
600,000
มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ่าฮะ อันนี้คือการเล่นหุ้นที่ได้กำไร
ใช่ครับ
นะครับผมมีการเปลี่ยนตัวเล่นไหมฮะ
มีครับมี
มี
ครับ
มี
พี่ชาวว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดที่น่าสำคัญเพราะว่าแต่ละคนเวลามองหุ้นเนี่ยจะมองไม่เหมือนกัน
จริง
ครับ
นะครับผมนะฮะ
อืม
เปลี่ยนยังไงเวลาทุกวันนี้จาก 30,000 วันนั้น
ครับ
ณวันนี้ในพอร์ตของคุณ
คื
เป็นมูลค่าเท่าไหร่
อถ้าพอร์ตเนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ว่าในระดับนี้เนี่ยคือผมค่อนข้างพอใจกับสิ่งที่เรามาจาก
เท่าไหร่ละอ่ะเท่าไหร่ละ
ไม่บอกตัวเลขแล้วกันแต่ว่า
ขอบอกเถอะขอบอกเถอะ
อยากรู
ประมาณ
ขอ้บอกเถอะ
ยังไม่7หลักครับประมาณ7หลัก
เจ็ดหลัก
ก็
เจ็ดหลัก
ครับ
7 หลัก
หลักล้าน
เพราะว่าต้นทุนของชีวิตเรามันไม่ได้แบบมาเงินถุงเงินถัง
อ่าฮะ
เราค่อยๆสร้างขึ้นมานะครับ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกคือหุ้นเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่ามันพลิกชีวิตมันพลิกจริงแต่ว่าจะให้รวยข้ามวันข้ามคืนผมต้องบอก
มันเป็นไปไม่
มันไป
เป็นไป
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับมัน
ยาก
มันต้องรอเนาะ
ต้องอาศัยการศึกษาความรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็ทำให้พอร์ตเราค่อยๆโตขึ้นมานะครับ
อ่าฮะ
อืม
มันเหมือนเป็นจังหวะในการเล่นด้วย
ใช่ครับ
บางคนมาถูกจังหวะแป๊บเดียวก็ได้
อืม
มา
อีกคนหนึ่งที่เล่นหุ้นจนรวยคือใครรู้ไหม
ใคร
ฟุกเกิกพลมัสยวานิชไง
คนนี้เหรอ
อ๋อ
โอ้โห นั่นแหละอาชีพหลักคือหุ้นเลยล่ะ
สนิทเหรอ
อ่า
พอๆกันเลยล่ะ
อ่าฮะ
ณวันนี้จากเด็กชาวนา กลายมาเป็นเศรษฐีที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คนหนึ่งเป็นตัวในตลาดหลักทรัพย์เป็นอาจารย์ด้วย
มาเป็นอาจารย์ด้วย
มันพลิกชีวิตคุณจะบอกว่าข้อสังเกตจากกระดานตัวเลขหรือตัวเลขที่วิ่ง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 อยู่เนี่ยเหรอ
คือจริงๆผมจะมีมุมมองที่แตกต่างกับคนอื่นหน่อยบางทีบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยนั่งเฝ้าดูราคาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เรา
ฮะ
ชื่นใจ
รู้หรือว่าแบบเข้าใจมากกว่าคนอื่นแต่ไม่ครับผมจะมองว่าไอ้พวกเนี้ยเราอยู่ที่การศึกษาของเรา
อ่า
ค่ะ
ดูว่าสไตล์ไหนที่เหมาะกับเราเพราะว่า
อืม
การลงทุนเนี่ยมันจะมีทั้ง แบบ เป็นนักธุรกิจก็คือมองหุ้นลงทุนกับธุรกิจเขา
อ่า
แบบที่สองคือพ่อค้า
อืม
อาจจะมานั่งดูราคาซื้อขายระยะสั้นอย่างเงี้ยฮะก็คือจะต้องเหมาะกับตัวเองด้วยนะครับ
อ่า อ่า
อ๋อต้องดูตัวเอง
แล้วก็ ใช่ต้องดูตัวเองด้วย
คือคุณเลยบอกว่าถ้าสมมติเราจะเล่นหุ้นเนี่ยเราเอาแบบ short term ก็ได้
ใช่ครับ
หรือแบบเราเลือกลงทุนก็ได้
อ่า
ได้ฮะ
ถ้าเลือกลงทุนโอเคละปี2ปีเราอาจจะต้องไม่มองมันเลยไปถือเป็นเงินเก็บถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าสมมติจะ
ครับ ใช่ครับ
short term อ่ะวันนี้ตอนนี้ขึ้นไปบาทนึงแล้ว
ครับ
ขึ้นไป50 ตังค์เราขายเราได้กำไรใช้ต่อวัน
ครับ
อ่า
คุณเลยจะบอกว่าอย่างนั้น
คือมันอยู่ที่การกลยุทธ์ในการเล่นของเราด้วยอย่าง
ค่ะ
อย่างบางคนอาจจะชอบสั้นๆอย่างนี้
อืม
อ่า
ก็สามารถทำได้แต่ความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะ
อืม
อ่า
ครับต้อง
มันก็จะไม่ได้สูงใช่ไหมฮะ
ไม่ได้สูงมากครับถ้าระยะสั้นๆแต่ระยะยาวเนี่ยมันทำได้เป็น
อ่า อ่าฮะ
100%
อ๋
โอ
นะฮะ
อ
คือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์
้
ครับผม
บางตัวเนี่ยเป็น 1,000% ก็มี
อ่าฮะ
นะครับในตลาดหุ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วหุ้นก็มีสองแบบแบบหนึ่งระยะสั้นคือได้เสียเลย
ครับ
นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือมองการไกลระยะยาว
มองกันไกล
ทิ้งเอาไว้เลย
ดูว่ามันขึ้นแน่
ทิ้งเอาไว้เลย
ทิ้งไว้
ครับแต่เราต้องมองให้ออกว่าเอ้ยหุ้นตัวไหนเราควรจะซื้อแล้วทิ้งได้
นะครับผม นี่แหละมีวิธีการมองไงฮะคุณจิรัฏฐ์ฮะ
เออเออทำยังไงคะอาจารย์
เพราะว่าจริงๆถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะครับอยากจะให้เริ่มศึกษาเบื้องต้นก่อนว่า
ศึกษาอะไรเบื้องต้นก่อน
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดลของหุ้นก่อนว่าเราจะทำกำไรกับมันได้ยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ทั้งแบบลงทุนยาวหรือว่าทั้งแบบเก็งกำไรนะครับพอหลังจากนั้นเราค่อยปรับจูนวิธีการในการ
อืม
ลงทุน
อืม
เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเอง
ฮะ
อ่า
ทำความเข้าใจสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจคืออะไรบ้าง
ต้องบอกว่าหุ้นมันเหมือนเป็นเข้าไป เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมนะครับถ้ามองเป็นนักลงทุนก็คือเราซื้อวันนี้แล้วก็มองผลประกอบการของบริษัทว่าจะเติบโตได้ไหมนะครับพอมันเติบโตเนี่ยราคามันก็จะหุ้นก็จะขึ้นมานะครับก็ต้องมองอย่างนั้นแล้วก็
อืม อืม ครับ
ต้องศึกษาพวกเกี่ยวกับงบการเงินด้วยนะครับ
อืม
ดูตัวเลขนะครับบวกลบคูณหารเป็นของแค่นั้นนะครับ
อืม
ก็ได้ละไม่จำเป็นจะต้องจบด้านการเงินไม่ต้องจบถึงขั้นแบบ
โอเค อยู่ที่ vision คนเล่น
ใช่ครับ
ว่ามีมุมมองมองขาดหรือเปล่ามองออกหรือเปล่า
ใช่ครับแล้ว เราตั้งใจหรือทุ่มเทกับมันหรือเปล่านะครับ
อ่าโอเค
นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
ณวันนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ควรเล่นหุ้นไหมฮะ
ช่วงนี้ผมแนะนำให้รอดูก่อนศึกษาไปก่อน
ไม่ควรจะแตะมัน
ยังก่อนฮะยังก่อน
ครับผม
จะต้องเอาจริงๆบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ฟังปุ๊บอีปุ๊บก็เอาแล้วล่ะโลภณวันนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงอีกนานแค่ไหนกว่าที่เราจะเริ่มเล่นหุ้นจริงที่ควรจะเล่นหุ้น
คือช่วงปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจอาจจะตัวเลขต่างๆอาจจะออกมาไม่ดีนะครับก็ชะลอดูก่อนถือเงินสดไว้ก่อน
อยู่เฉยๆดีกว่า โอเค
ครับ แล้วเราค่อยศึกษาหาหุ้นที่น่าสนใจค่อยเข้าลงทุนเมื่อราคามันเหมาะสมแล้ว
อ่า ครับผม
นะครับ
นี่อยากถามคำศัพท์คำหนึ่งอยากรู้มันเขาบอกว่าไอ้ติดดอยติดดอยนี่คืออะไรคะอาจารย์
อะไรฮะ หุ้นติดดอย
เออน้องอยากรู้อ่ะ
ติดดอยนี่พูดกันเยอะใช่ไหมฮะ
เออน้องก็เลยอยากรู้มันขึ้นไปอยู่บนดอยเหรอคะหรือยังไง
เออ
คือดอยเขาเหมือนเปรียบเทียบนะฮะว่าสำหรับคนที่ซื้อหุ้นที่ราคาสูงๆ
เออ
แล้วราคามันตกลงมาอย่างเร็วเลย
เออ อ่า
ถ้ามองขึ้นไปก็เหมือนอยู่ติดอยู่บนยอดดอยนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ก็คือเหมือนติดหุ้นที่ราคาสูงนั่นเอง
อ๋อ
ฮะ
สมมติแก
นะฮะ
พูดแล้วก็ช้ำใจตัวเอง
ครับ
ครับ
สมมติแกซื้อ5 บาท
อ่า
เออ
สมมติตอนซื้อนะ5 บาท
อ่า
อ่ะแกซื้อไปล้านหุ้นมันก็เป็น5 ล้าน
อ่า
เออ
อยู่ดีๆหุ้นน่ะมันตกเหลือบาทเดียว
อ่า
มันก็เกิดขึ้นบ่อยถูกต้องไหมฮะ
เออ
ใช่ครับ
จาก5 ล้านของแกเนี่ยมันก็จะเหลือล้านเดียว
ล้านเดียว
เราก็มองข้างบนสูงๆอุ๊ยนั่นอยู่บนดอยเหรอตกดอย
<laughs> ครับผมอ๋อคือหุ้นติดดอย
ติดดอย
ครับ
เรียกว่าเจ๊ง <laughs> ครับผม
เออแล้วมีโอกาสไหมคะที่หุ้นที่แบบตกมาแล้วจะกลับขึ้นมาอีก
ขึ้นอยู่กับตัวธุรกิจครับคือถ้าเกิดธุรกิจนั้นกลับมาแล้วไปต่อได้หรือผลประกอบการเขากลับมาดีปัจจัยที่เป็นบวกนะครับแต่ถ้าบริษัทเจ๊งไปเลยก็
อ่าฮะ ปัจจัยที่เป็นผลแปร ตัวแปรอ๋อ
ก็ไปกับเขาเลยอ่ะ
ราคาหุ้นก็จะไปกับเขาเลยนะครับ
ครับผม
ฮะ
โอเคนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่คุณพูดมาตั้งแต่ต้นคุณจะพูดว่าเฮ้ยเรา ศึกษาพอสมควรเกี่ยวกับว่า
ครับ
คำที่ใช้ในหุ้นไม่ว่าจะเป็นแมงเม่าแมงเม่าเองก็เป็นศัพท์
ครับ อ่า
เป็นศัพท์หนึ่งที่
ในหุ้น
อืม
แมงเม่าแปลว่า
แมงเม่าเป็นจริงๆมันเป็นคำที่เขาเอาไว้เปรียบเปย
ครับ
สำหรับคนที่เล่นหุ้นแล้วไม่มีความรู้อะไรเลย
อ่า
อุ้ยพวกเราอ่ะ
คือกระโดดเข้ามาในตลาดไปซื้อ
บินเข้ากองไฟ
ดีนะที่พวกเราไม่เล่น
อ่า
เป็นข้าวกองไฟ
น่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยฮะแล้วไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะฮะก็คืออาจจะซื้อแล้วขาดทุนไปเลย
ฮะ อ่า
นะครับหรือว่า นะฮะก็จะเป็นลักษณะนั้น
แมงเม่า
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 เพราะฉะนั้นเราอยากเป็นแมงเม่า
ฟังเอาว่า หรือเขื่อนแตก
ถูก เขื่อนแตก
เขื่อนแตกนี่คืออะไร
คือเขื่อนแตกเนี่ยจะเป็นศัพท์ที่วงการที่เล่นมานานแล้วก็จะใช้อย่างเช่นว่า ราคาหุ้นมันทะลุไปเลยนะฮะเพดานไปแล้วหรือว่าราคามันพุ่งแรงมากขึ้นหรือลงแรงๆเนี้ยก็จะเรียก
ทะลุเพดานไปแล้ว
ก็เรียกว่าเขื่อนแตก
ว่าเขื่อนแตกเหมือนกัน
อ๋อ
แต่สิ่งนี้ถ้าสมมติเราดูการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นคำว่า แรงซื้อแรงขายเกิดแรงขายเกิดแรงซื้อ
อืม อืม
ครับ
อ่า
มันคืออะไรเกิดแรงขายกัน
จริงๆแรงซื้อแรงขายมันเขาดูที่จำนวนหุ้นนะครับในการซื้อ
ครับ
อืม
ขายถ้าเข้ามามากนี่ก็คือแรงซื้อเยอะ
อ่าฮะ
ถ้าขายเยอะๆก็จะมีแรงขายเยอะก็เอาไว้ดูจำนวนหุ้นแค่นั้นเองนะครับแรงซื้อแรงขาย
อ่า อ๋อโอเค
เล่มนี้คุณบอกว่าที่จริงไม่ได้มีอะไรเลยแต่ถ้าสมมติคุณศึกษาคำศัพท์จากเล่มนี้
ครับ ครับ
มันจะได้อะไร
คืออันนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะครับแล้วก็คือสมัยก่อนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยจะเจอปัญหาเดียวกัน
อ่า
ก็คือเราจะไม่เข้าใจศัพท์เบื้องต้นหลายๆอย่าง
ฮะ
แล้วมันจะทำให้เรา ศึกษาต่อยอดเนี่ยลำบากนะครับก็คือผมก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่จะเริ่มต้นเนี่ย
อืม
ใช้นะครับสามารถเอาไปต่อยอดได้
อืม
ครับผม
นะครับ นะฮะ
แต่ณวันนี้เมื่อกี้คุณก็พูดเองว่าการเล่นหุ้นบางทีมันเหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ
โอ้เดี๋ยว
ฮะ
ครับ
อยากจะเตือนอะไรคนนี้ไม่ต้องอะไรให้เอมมี่ GMM
ฮะ
อ่า
ครับ
เตรียมเล่นหุ้น
หนูเล่นทุกอย่างเหรอคะเอมมี่
จะเล่นหุ้นแล้ว
ครับผม
หนูเล่นทุกอย่าง
ครับ
ณวันนี้สมมติพนักงานเงินเดือนอย่างเงี้ย
เลยอ่ะ
ครับ
ถ้าจะเล่นหุ้นคุณจะต้องเตือนอะไรบ้าง
คืออยากจะเตือนก็คือจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วเรามีความรู้ว่าหุ้นที่เราซื้อเนี่ยทำธุรกิจอะไร ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างซึ่งการที่เราจะเตือนก็คืออยากจะให้เราเนี่ยศึกษา
อืม
แนวทางในการลงทุนว่าแบบไหนเหมาะกับเราเพราะอย่างที่ผมบอกหลักๆก็คือมีแบบกลยุทธ์ที่ลงทุนยาว
ฮะ
ซื้อแล้วลงทุนกับบริษัท
อืม
และแบบที่2ก็คือเป็นพ่อค้า
อ่าฮะ
ฮะ
นะครับก็ดูว่าอะไรที่เหมาะกับเรานะครับ
ครับผม
จากชีวิตทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น อยู่กับควายอยู่กับชาวนาจนวันนี้มีโอกาสจับเงินเกินหลัก10
ครับ
ล้าน
ครับ
ถึงหลักร้อยล้านด้วยคุณผ่านมือคุณมาหมดแล้ว
ครับก็
ให้อะไรกับคุณบ้าง
คือผมมองว่าอยากจะฝากถึงโดยเฉพาะคนต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ อยากให้กล้าฝันอยากให้กล้า อยากให้ตั้งเป้านะครับแล้วเราจะมีจุดเป้าอยู่ตรงนั้นแล้วสัก
ฮะ
ผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะพยายามทำให้ได้ตามเป้านั้น
ครับผม
ฮะ
คือเป้าหมายชีวิตเรามีแล้วต้องทำให้ได้นะครับ
อ่า
ทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยเหมือนมันจะลิงก์มุ่งไปสู่เป้าหมายของเราอย่าง
ครับ
ฮะ
สมัยเด็กผมฝันว่าเราอยากเป็นนักลงทุนอยากลงทุนในหุ้น นี่แหละคือสิ่งที่ใช่สำหรับเราเราก็มาถึงทุกวันนี้ได้ผมก็ค่อนข้างดีใจเพราะว่า
อืม
ในการเรียนปริญญาโทต่างๆเนี่ย ผมใช้เงินตัวเองนะครับทั้งปริญญาโทผมมี2ใบนะครับ
อ๋อเยี่ยม ครับ
ส่งตัวเองแล้วก็เรียน MBA ด้วยเพราะอยากได้เห็นตัว ธุรกิจอยากได้พื้นฐานภาพธุรกิจนะครับ
อ๋อ
คือ
นะฮะ
นะคะ
เวลาเจอคนที่สำเร็จมากๆมันจะถามว่าให้คำจำกัดข่าวความ
ก็เลย
ว่ายังไง
ถ้าสมมติเศรษฐีมากๆเนี่ย ให้คำจำกัดความคำว่าเงิน
ครับ
ว่ายังไง
คือเงินเนี่ยผมมองว่ามันหนึ่งคือมันเป็นสิ่งจำเป็นแหละมันให้ คุณภาพชีวิตของเราในสิ่งที่โอเคเหมาะกับเราหรือว่ากับสิ่งที่เราคาดหวังนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่สุดของทุกอย่าง
ครับ อืม
เพราะว่าหนึ่งคือเราต้องอย่าลืมว่ามิติของชีวิตเรามันมีทั้งเราเองมีครอบครัวมีคนอื่นๆสุดท้ายสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าเงินเนี่ยอย่างน้อยๆมันจะช่วยให้สังคมหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยดีขึ้นได้ยังไงนะครับก็จะพยายามเอาส่วนนั้นเนี่ยผมเอาไปทำบุญหรือเอาไปช่วย
อืม ครับ
เหลือคนอื่นที่เราพอมีกำลังจะช่วยอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
คือเขาเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆให้คนอื่น
ใช่ส่งต่อนะครับ
ถูกต้อง
ด้วยนะคะ
อยากจะให้ได้อย่างนั้นนะครับ
นะครับผม
จริงๆแล้วก็เป็นอีกความคิดหนึ่งนะฮะสำหรับคนรุ่นนี้คำว่าหุ้นเนี่ยมันใกล้ตัวเราเหลือเกิน
ครับ
ขอบคุณฮะที่วันนี้อุตส่าห์แวะเวียนมา กับแต่ตอนนี้หุ้นไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาไว้ก่อน
รอชะลอก่อนฮะ
ต้องไว้ก่อน
<laughs> ครับ
นะฮะ
คนติดดอยอยู่ก็ไว้ก่อน
แต่ที่ไม่ต้องไว้ก่อนก็คือ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
นี่เลยรางวัลวันนี้เรามีมาแจก 5รางวัลนะฮะนี่พจนานุกรมคำศัพท์หุ้นนะฮะจากอาจารย์วันนี้เนี่ยส่ง
มีแจกไหม พ่อจะเอาไปให้แม่ ครับ
SMS มา 4642525 อยากได้หนังสือพิมพ์มาแค่นี้
ครับ โอเค
5 รางวัล5 หมายเลขแรก
5 รางวัลเท่านั้นพิมพ์มาได้เลยแล้วก็ส่งมา 4642525 นั่นเอง
ขอบพระคุณมากๆนะฮะที่วันนี้แวะเวียนมากับเราตั้งแต่เช้าเลย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จริงๆ
อาจารย์จิ
ค่
ครับ
รัฏฐ์ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
เอาละครับช่วงหน้า